สังเกตคลื่นหัวใจเองนะ ทุกคนมีหัวใจอยู่แล้ว มันเต้นตุ๊บตับเร็วหรือช้า ผมจับชีพจรแล้วฝั่งนี้ให้นะ มันจะไปตามจังหวะดีไม่ดี ถึงขั้น หัวใจแต่ละคนเต้นตุบตับมันจะตรงกับลุงหงอกหรือซ้ำไป มันจะเป็นจังหวะเดียวกันด้วยซ้ำไป หัวใจคือ โรงงานไฟฟ้าที่ ผลิตไฟฟ้าสถิตก็พูดจังคำนี้ นั่นนะ ท่านรู้สึกอะไรอยู่ในร่างกายของท่านแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเนี่ยต้องรู้เอง